ดีครับ วันนี้วันที่ 5 กันยายน 2564 เดี๋ยววันนี้จะพามาชมวิธีการปลูก ขยายพันธุ์หญ้าแพงโกล่า ในขั้นตอนแรกเราก็ต้องการเตรียมดินให้พร้อมก่อนนะครับ แล้วก็ ตัดเตรียมท่อนพันธุ์อายุ ประมาณ 60 วัน ขึ้นไปในการ <coughs> ขยายพันธุ์ แล้วก็ทำการ เตรียมท่อนพันธุ์ลงแปลง สำหรับ กระจายให้เต็มพื้นที่ พื้นที่ที่เตรียมไว้ประมาณวันนี้ก็จะน่าจะอยู่ประมาณเกือบๆ 1 ไร่ ก็ท่อนพันธุ์ชุดนี้เป็นท่อนพันธุ์ที่ ปลูกมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ ตัดมาแล้ว น่าจะ 4 รอบ ก็ตอนนี้คือไม่มีหญ้า อย่างอื่น ขึ้นมาภายในแปลงก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกก็เหมาะแก่การขยายพันธุ์ ให้เต็มแปลง คือแปลงนี้จะเป็นแปลงที่ไม่มีระบบน้ำ คือที่ถ่ายลงแต่ก่อนหน้านี้คือไม่มีระบบน้ำ แล้วก็ จะสามารถปลูกได้เฉพาะช่วงหน้าฝน แต่ว่า ในอนาคตก็อาจจะทำระบบน้ำใส่ คือจะขยายเต็มพื้นที่ทั้งหมดของบริเวณนี้ ก็วันนี้ก็มาทำการขยายเพิ่ม ก็ให้ทางบ้าน ทำไว้ให้ วันนี้ก็ยังไม่สามารถเดินทางได้ เพราะว่าติดปัญหาช่วงโควิด ก็วันนี้เลยพามาชมวิธีการ ปลูกหญ้าเบื้องต้นของ มือใหม่สำหรับการเลี้ยงวัว ก็ต้องทำการขยายแปลงหญ้าก่อน ที่จะทำการนำวัวเข้ามาเลี้ยง ก็วันนี้ก็ ทำการขยายพันธุ์ก็น่าจะเสร็จ ภายในวันนี้ แล้วก็ มาดูกันว่าอีกราวๆเดือน 2 เดือน ต้นพันธุ์ที่ปลูกในวันนี้จะ เกิดดีขนาดไหน แล้วก็สวนหญ้าแพงโกล่า ตอแรกๆ ตอ 2 ตอ 3 เนี่ยอาจจะมีหญ้าอื่นขึ้น ปนขึ้นอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติ ส่วน <coughs> ตอที่ 4 ตอที่ 5 นะครับ ถึงจะไม่มีหญ้าอื่นขึ้นปน ก็จะทำให้เราสามารถตัด ขยายพันธุ์หรือตัดจำหน่ายได้ ส่วนแปลงนี้ก็น่าจะ ไม่สามารถ จำหน่ายได้เพราะว่าปริมาณวัวที่เพิ่มขึ้นก็น่าจะ ครอบคลุม ก็แปลงหญ้าทั้งหมดที่ทำการปลูกไว้ทั้งหมด ในอนาคตก็น่าจะมีการขยายเพิ่มมาอีก ก็วันนี้ก็เลยพามาชมการปลูก หญ้า เบื้องต้นก่อน คือหญ้าชุดนี้เป็นหญ้าที่ ยังไงมหัศจรรย์นะครับคือช่วงหน้าแล้งก็ไม่ได้รดน้ำก็ยังไม่ตาย ก็พอฝนตกมาใส่ปั๊บเนี่ยก็คือเกิดการเขียวขึ้นมาแล้วก็ สามารถตัดได้เลยก็ ไม่ต้องปลูกใหม่ก็การปลูกครั้งหนึ่งก็น่าจะ ได้ หลายปีพอสมควร อยู่ที่การที่เราดูแลรักษาแล้วก็ทำ แปลงให้มัน จัดการง่ายอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ อายุในการทำท่อนพันธุ์ ที่ผมแนะนำคือประมาณ 45 วันขึ้นไป คือ 45 วันเนี่ย ความยาวของท่อนพันธุ์ก็น่าจะยาว เกือบ 1 เมตรนะครับ แล้วก็จะทำให้ท่อนพันธุ์แข็งแรงแล้วก็ สามารถปลูกและติดง่าย คือเราไม่ต้องห่วงครับแพงโกล่า ปลูกยังไงก็เกิด คือแปลงอีกแปลงหนึ่งผมปลูกหน้าแล้ง โดยที่ไม่มีระบบน้ำประมาณ 10 วันก็สามารถเกิด เหมือนกัน ก็แปลงนี้ก็น่าจะเกิดเหมือนกันเพราะว่า ช่วงนี้ที่บ้านฝนตกก็ความชุ่มชื้นในดินก็เยอะพอสมควร ครับเดี๋ยวก็ <coughs> มาชมกันอีกประมาณ 1 เดือน มันจะโตได้แค่ไหน ส่วนที่ใช้ 1 ไร่ก็น่าจะอยู่ประมาณ 300 กิโลต่อไร่ 300-400 คือถ้าเราอยากได้ให้มันเกิดดีก็เพิ่มปริมาณให้มันเยอะๆน่าประมาณ 400-500 กิโล อันนั้นคือปริมาณการเกิดจะดีมาก ส่วนของผมก็ใช้ประมาณนี้ก็คือตัด แปลงที่ปลูกไว้ตั้งแต่ที่แรก ก็ทำการขยายพันธุ์มาก็น่าเต็ม พื้นที่ประมาณ 1 ไร่ ก็เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก็น่าจะขยายเพิ่มไปแปลงข้างๆคือช่วงนี้ก็ ทำ เป็นพื้นที่ทำนาไปก่อน ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ การปลูกหญ้าแพงโกล่าวันนี้ก็ สวัสดีครับ